สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์ช่วงนี้มีความฝันมีโปรเจกต์มีจินตนาการนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยู่ได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนเนี่ยช่วงนี้กำลังคิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นคือช่วงนี้คุณมีความคิดที่อยากจะมีอะไรใหม่ๆ ที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ บางคนเนี่ยมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนได้ในช่วงนี้ ความรักช่วงนี้ออกจากโรแมนติกนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะ บางคนเนี่ยอยากได้บ้านอยากได้รถนะคะ หรืออยากมีสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้คุณ มีความสุขขึ้นหรือมีพร้อมทุกอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะ เป็นช่วงแห่งความฝันแห่งจินตนาการนะคะ เป็นอารมณ์แบบ อารมณ์เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ศิลปะได้นะคะ บางคนเนี่ย ทำงานด้านศิลปะดีนะคะ คนในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้เนาะเป็นไพ่7ถ้วย แล้วก็ช่วงนี้คนวันจันทร์นะ อาจจะมีการจบกับบางเรื่องนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการจบกับบางเรื่องนะคะ ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วก็จะเป็นการจบที่นำไปสู่ความเขาเรียกว่าสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการจบที่นำไปสู่สิ่งที่ดีได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าช่วงบางคนเนี่ยช่วงนี้ครอบครัวนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะมีความสุขมีความสมหวังบางคนเนี่ยได้ไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวบางคนนะเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรก็ ที่จะสมหวังได้ง่ายเนอะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดทำธุรกิจใหม่ๆนะมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้ในช่วงนี้ถือว่าดีนะคะ ถือว่าคุณทำได้ถือว่าคุณสำเร็จนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ถือว่าดีเป็นความรักที่มีความสุขบางคนนะ บางครอบครัวที่แต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงนี้อาจจะ ได้มีลูกหรือได้กำเนิดลูกหรือบางคนเนี่ยมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรบริวารได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าครอบครัวของคุณจะมีความสุขมีความสมหวังมากขึ้นนะคะ การงานถือว่าดีนะคะ การเงินถือว่าดีเนอะการเงินของคุณก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้ แต่ว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้เตือนว่าไปไหนมาไหนก็ให้มีสติขับรถขับราก็ให้มีสติได้ในช่วงนี้หรือบางคนเนี่ยนะอาจจะอารมณ์ร้อนได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยคนไหนที่มีอารมณ์ร้อนหรือโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายนะ ขอให้มีสติมากๆแล้วจะดีให้มีความสุขเข้าไว้ให้ใจเย็นเข้าไว้ ให้เมตตาเข้าไว้แล้วจะดีนะคะ โดยรวมแล้วคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าดีนะ ช่วงนี้ อารมณ์ของคุณเนี่ยจะมีความสุข แล้วก็บางคนก็อาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวได้ง่ายนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุข เป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วคุณก็สมหวังได้ ประสบความสำเร็จได้นะคะ ขอบคุณค่ะ